วันนี้เรามาทำข้าวผัดต้มยำหมูสับแซ่บๆกันค่ะ และเช่นเคยค่ะ ตามสไตล์ของช่องภู พิค เมืองหละปูนก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ สวัสดีค่ะภู พิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราทำข้าวผัดต้มยำหมูสับกันนะคะ เราก็มาตั้งกระทะนะคะ น้ำมันลงไปแล้วก็หอมสับกระเทียมสับใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เหลืองหอมเลยนะคะ ตามด้วยข่าตะไคร้ซอยค่ะ เมนูต้มยำต้องขาดไม่ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปผัดให้หอมๆกลิ่นสมุนไพรเลยนะคะ เวลากินต้มยำนะคะ จะชอบเคี้ยวพวกข่าพวกตะไคร้ด้วยนะคะ หอมอร่อยดีค่ะ ตอนนี้เริ่มหอมกลิ่นตะไคร้มาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องต้มยำกุ้งลงไปสักสองช้อนนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนะคะ อยากจะบอกว่าหอมต้มยำกุ้งมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปผัดอีกทีนะคะ ทีนี้เราก็ผัดหมูสับจนสุกดีค่ะ วันนี้เราใช้เครื่องต้มยำสำเร็จรูปที่เป็นแบบซองๆนะคะ ก็ทำเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ เคยทำไปครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนั้นมีคนแนะนำค่ะว่าใช้ผงสำเร็จรูปก็อร่อยนะ เราก็เลยลองทำดูค่ะ ก็ปรากฏว่าอร่อยเฉยเลยค่ะทุกคน ทำง่ายด้วยนะคะ เผื่อเป็นไอเดียใครอยากจะลองทำดูนะคะ ว่าทำข้าวผัดต้มยำ แต่ว่าใช้วัตถุดิบน้อยมากเลยนะคะ ทำง่ายๆแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ หมูสับสุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวสวยใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะใส่ข้าวสวยลงไปผัดนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ข้าวสวยให้เป็นข้าวเย็นก็จะผัดออกมาร่วนซุยหน้าตาดีมากนะคะ พอดีของเราไม่ใช่ข้าวเย็นค่ะ อาจจะดูไม่ร่วนซุยเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่เรียงเม็ดค่ะ จากนั้นเราก็ผัดข้าวคลุกเคล้าจนเข้ากันดีนะคะ วันนี้เราจะไม่ปรุงอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเราใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูปค่ะ ค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครจะปรุงก็อาจจะต้องชิมก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริกขี้หนูซอย ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าเพียงแค่นี้เองค่ะ ก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ กินกับไข่ดาวหรือว่าไข่ต้มนะคะ บีบมะนาวใส่สักหน่อยนึง ครบเครื่องต้มยำแซ่บๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภู พิค เมืองหละปูนนะคะ